เคยกินข้าวผัดระกำไหมครับ ผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกวันนี้เลย ข้าวผัดระกำเนี่ยผมก็ไม่ได้มั่วขึ้นมาเองครับมาจากหนังสือที่ชื่อว่าตำราแม่ครัวหัวป่า โดยท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์คือจริงๆที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือหนังสือที่พิมพ์มาใหม่แล้วนะพิมพ์ครั้งที่9ละ พิมพ์ครั้งแรก2501มีทั้งหมด5เล่ม เขารวมทั้ง5เล่ม มาไว้ในหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวเลยครับซึ่งหนังสือโดยภาพรวมก็จะเล่าทุกอย่างเลยตั้งแต่การหุงข้าว การจัดเตรียมโต๊ะอาหารมันเป็นเหมือนเป็นหนังสือของท่านผู้หญิงเปลี่ยนที่เล่าเรื่องวิธีการทำงานในวังอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็น ตำราอาหารที่ไม่ค่อยเหมือนตำราอาหารยุคปัจจุบันเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆมันจะเป็นแค่แบบชื่อเมนูแล้วก็เขียนไล่ยาวๆมาเลยว่าทำอะไรบ้างโดยที่ไม่ได้บอกว่าใส่อะไรเท่าไหร่นะบางอย่างก็คุ้นเคยดีกันอยู่แล้วหาได้บางอย่างก็แทบจะไม่รู้จักเลย ระกำคือผลไม้ชนิดหนึ่งลูกแดงๆอ่ะ มีหนามๆอ่ะปอกยากๆหน่อยเจ็บมือเจ็บมือหน่อยอ่ะ หน้าตาก็จะคล้ายสละมันคล้ายกันแต่ว่าเหมือนสละลูกมันจะยาวกว่าระกำลูกมันจะกลมๆป้อมๆกว่า ซึ่งรสชาติมันก็จะแบบมีกลิ่นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยกลิ่นแบบ กลิ่นระกำอ่ะมันยังมีฉุนๆหน่อย รสชาติก็เปรี้ยวหวานมีฝาดเล็กๆตามหลังมาเม็ดใหญ่ๆจากที่อ่านมาก็จะมีทั้งเข้าใจบ้างและไม่เข้าใจบ้างนะก็เลยวันนี้เลยเลือกเมนูที่คิดว่า เอาละมันแปลกแล้วน่าจะทำได้ก็คือข้าวผัดระกำครับ คือผมพอจะเข้าใจอยู่นะว่าคนสมัยก่อนแต่แบบการคาดเดาคือเครื่องปรุงสมัยก่อนมันไม่ได้มีเยอะอยากได้รสเปรี้ยวรสหวานแบบนี้เอาผลไม้อันนั้นมาใส่แทนเอาผลไม้นี้มาใส่แทน เอาความสดชื่นจากผลไม้มาปรุงใน อาหารคาว วันนี้ข้าวผัดระกำจริงๆก็ ทำไม่ได้ยากนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันยากคือการหาระกำนี่แหละ แต่โชคดีที่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้าระกำพอดีระกำจะออกหน้าฝนนะครับก็ไปเจอได้ ตามตลาดทั่วไปวันนี้เราก็เลยเอาระกำมาเตรียมระกำมาจริงๆเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเลยครับก็จะมีข้าวมีเนื้อไก่เนื้อหมู ระกำกระเทียมแห้งน้ำมันหมูน้ำเคยดีน้ำตาลทรายไข่เป็ดพริกป่นผักชี งงไหมครับ ข้าวผัดใส่พริกป่นด้วยนะและอีกอย่างนึงที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยครับก็คือน้ำเคยดี คือปกติอ่ะเราก็จะเข้าใจว่ามันก็ เป็นน้ำปลาเนาะแต่น้ำเคยดีอ่ะเคยเราเคยเห็นแต่ไปทำเป็นกะปิ คราวนี้พอมันเป็นน้ำเคยดีก็แบบไม่เคยกิน คราวนี้ทำยังไงถ้าเราจะทำเมนูในเล่มนี้ส่วนใหญ่ใช้น้ำเคยกันทั้งนั้น ก็เลยลองไป search เอา ใน Shopee มีขายอยู่เจ้าหนึ่งซึ่งเอามาชิมแล้วจริงๆก็ เคยครับ
กลิ่นเป็นยังไงครับ
กลิ่นกะปิเลยถ้าถามผมนี่กลิ่น เหมือนกะปิเลยเพราะว่ากะปิก็ทำมาจากเคยเนี่ยแหละมันก็จะมีกลิ่นกุ้งมีกลิ่นกะปิแรงๆหน่อย สีก็ประมาณเดียวกันกับน้ำปลา
อืม
โอ้โห แต่พอชิมเปล่าๆเนี่ยคือแบบ รู้เลยเหมือนกินน้ำกะปิเลยแต่ว่ามันจะเหมือนกลั่นมาแล้วใสๆหน่อย แต่เสน่ห์มันจะไม่เหมือนน้ำปลาเลยนะเพราะว่ากลิ่นมันจะกุ้งกุ้งกลิ่นเหมือนกะปิเลย
อืม
แต่เค็มเค็มแบบเข้มกว่าเยอะเข้มกว่าแบบเข้มกว่าน้ำปลา เอาเนื้อไก่เนื้อหมูครับมาหั่นให้เป็นชิ้นยาวๆ กระเทียมปอกแล้วก็ทุบ ระกำปอกเปลือกฝานเอาแต่เนื้อแต่ว่าผมซื้อมาแบบที่เขาแกะมาแล้วเนื้อผมไม่ไหวเจ็บมือก็เลยเอาแกะแต่เนื้อมาแล้วแล้วก็เอามาฝาน เอาเนื้อออกมาเลย อันดับแรกครับตามตำราคือเขียนว่าเอาน้ำมันหมูมาเหยาะลงในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ก็ตามนั้นเลยเอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟเลย เตรียมกระเทียมที่ทุบไว้เทลงในกระทะ ผัดคนจนกระเทียมเหลือง จึงเอาเนื้อไก่กับเนื้อหมู เทลงไปแล้วก็ผัด ระหว่างผัดเนี่ยเขาใช้คำว่าเหยาะน้ำปลาดีนิดหน่อย คือมีการเหยาะน้ำปลาก่อนนะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับน้ำเคยคือเหมือนเอาไว้ปิดอะ แล้วจึงเทข้าวสุกลงไปพอสมควรกับเครื่องผัด คนให้เข้ากันดีก็คือข้าวผัดนั่นแหละ ผัดคนให้เข้ากันดีพอทุกอย่างเริ่มเข้ากันน้ำมันหมูตัวหมูเริ่มแบบคลุกเคล้าเข้ากับข้าวดีแล้วเนี่ย เอาระกำที่เราฝานเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ผัดเหมือนเดิมผัดสักพักหนึ่งต้องผัดให้กลิ่นระกำมันออกให้ตัวระกำโดนความร้อนและกลิ่นมันออกคลุ้งไปทั่วกระทะเลย มาละข้าวผัดระกำมันต้องกลิ่นนี้แหละเพราะว่ามันกลิ่นเหมือนสละลอยแก้ว <laughs> แต่มันอยู่ในอาหารที่มันร้อนอ่ะ พอน้ำระกำเริ่มออกมาผสมกับตัวข้าวเนี่ยให้เราปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำเคยดีครับ เหมือนเอาไว้ปิดท้ายเหมือนน้ำปลาเขาเอาไว้แต่งรสชาติ แต่น้ำเคยดีเหมือนเอาไว้ แต่งกลิ่นด้วยแต่งรสชาติด้วยพอหยอดน้ำเคยลงไปในกระทะร้อนๆอ่ะ กลิ่นมันตีขึ้นมาเลย แต่พอผัดไปสักครู่อ่ะพอเริ่มกลิ่นมันเริ่มจางลงมันก็จะกลิ่นมันก็จะเบาลงไปมันจะไม่แรงเหมือนตอนที่แบบมันโดนความร้อนใหม่ๆหลังจากนั้นครับไข่มันอยู่ตรงนี้คือเขาไม่ได้เอาไข่ลงไปผัด ในข้าวผัดเหมือนปกติที่เราเห็นกันตามปัจจุบันฮะ เขาก็จะเอาไข่เป็ดเนี่ย มาตอกใส่ชามเอาพริกป่นโรยลงนิดหน่อยอ้าวงง เอาพริกป่นใส่ลงไปในไข่ทำไม ไม่มีคำตอบครับก็งงเหมือนกัน แล้วก็คน คนให้เข้ากัน จากนั้นครับก็ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันนิดหน่อย เทไข่ลงไปแล้วก็เอียงให้มันแผ่ไปทั่วกระทะ บางๆครับ เอาลงมาม้วนแล้วหั่นฝอยเช่นกัน เอาข้าวผัดระกำที่เราผัดเสร็จแล้วเนี่ยตักใส่จานครับ จากนั้นโรยด้วยไข่เจียวฝอยของเรา แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักชีหั่นฝอยเหมือนกัน จบแล้วครับข้าวผัดระกำไม่มีผักอย่างอื่นไม่มีเครื่องปรุงอย่างอื่นเลยมีแค่เท่านี้เลย สรุปรสชาติถ้าความรู้สึกเหมือนได้กลิ่นข้าวผัดกับน้ำมันหมู แต่มีความเปรี้ยวหวาน ของระกำ คือกลิ่นระกำมันจะคุกรุ่นไปทั่ว ข้าวที่เราผัดเลย มันก็เป็นรสชาติที่แปลกแต่ไม่ได้แย่ไม่ได้เรียกว่าไม่เคยสัมผัสมากกว่าแต่ว่า โดยรวมแล้วถือว่าอร่อยเหมือนกันครับก็ ในคำคำหนึ่งที่เรากินถ้าเรากินได้ครบเลยก็จะได้ ความหอมมันจากข้าวที่ผัดกับน้ำมัน แล้วก็มีความเค็มแล้วก็มีความหอมจากน้ำเคยด้วย พอเรากัดไปโดนเนื้อระกำที่เราฝานเนี่ย มันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวหวานโดดขึ้นมาเลยแล้วก็มันจะมี texture ของความเป็นไข่ฝอยด้วยแล้วก็ตัดสดชื่นด้วย ผักชีฝอย เวลาสมัยก่อน เวลาเขาต้องการความเปรี้ยวก็จะใส่มะม่วงเปรี้ยวฝอยลงไปแต่คราวนี้พอเราใช้ระกำเนี่ยมันมีความกลมกล่อมกว่ามันไม่ได้เปรี้ยวโดดมันมีความหวานปลายด้วย ถ้าจะให้นึกถึง เมนูข้าวที่มีผลไม้เข้าไปอยู่ในนั้นก็จะทำให้เรานึกถึงพวกแบบข้าวผัดอเมริกันที่ใส่ลูกเกดหรือข้าวบริยานี่ที่ ก็ใส่ลูกเกดลงไปเหมือนกันก็ได้ความหวานตรงนั้นความเปรี้ยวตรงนั้นไปตัดแต่พอมันเป็นอันเนี้ยเขาปรุงน้อยมากเลย ระกำมันแรงมากๆถ้าใครชอบรสชาติเปรี้ยวหวานหรือชอบระกำผมก็ ไปลองทำดูมันทำไม่ยากยังคงมีเมนูไทยอีกมากมายครับที่ใช้ผลไม้และเราก็ยังคงมีหนังสืออีกหลายเล่มเช่นกัน เดี๋ยวอันไหนแปลกๆก็เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูหรือ ใครที่เคยกินเมนูนี้ ญาติพี่น้องใครเคยทำโอ้ฉันเคยกินมาตั้งแต่เด็กบอกผมทีครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นผมอาจจะทำผิดก็ได้นะ หรือใครอยากให้ผมลองทำเมนู จากตำราเก่าเล่มไหนลองบอกได้ครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครเคยกินน้ำเคย หรือที่บ้านใช้เป็นประจำบอกทีครับว่าทำอะไรอร่อย เดี๋ยวจะไปลองทำดู เอ้ย มะม่วงน้ำเคยหวาน อันแน่
เหมือนน้ำปลา
ไม่รู้นะ
ปลากะพงทอดราดน้ำเคย
ไอ้นะ